ใครชอบ road trip นะคะ ห้ามพลาดที่นี่เลย วันนี้เราจะพาไปหมู่บ้านลับแห่งหนึ่งนะคะ
เลย
ที่อยู่ระหว่างชายแดนโรมาเนียกับยูเครน ที่นี่ไม่มีรถสาธารณะมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ที่
ต้องขับรถมาเท่านั้น ก่อนอื่นก็มาเติมพลังก่อนนะคะ เราชอบอาหารโรมาเนียมากโดยเฉพาะซุปอร่อยมาก กินเสร็จแล้วขับมาอีกประมาณชั่วโมงนึงก็ถึงหมู่บ้านแล้วเขาจะให้เรามาเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้า อันนี้เป็นระหว่างทางเดินขึ้นไปนะคะ ทุกคนเห็นไหมต้นไม้มันเป็นสีขาวๆเพื่อโรมาเนียมานะคะเขาทาสีเพื่อให้คนมองเห็นต้นไม้ชัดแล้วก็รถไม่ชนค่ะ
ขาว
อันนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านไม้ทำจากไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีคนอยู่แล้วนะอันนี้เป็นสภาพโบราณนะคะ
ตอนนี้
ที่เขาเคยอยู่อาศัยกันของคนโรมาเนีย ข้างๆนะคะ เขาก็จะมีนิทรรศการ มีเรื่องเล่าต่างๆ แขวนไว้ แต่ที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ก็คือป้ายหลุมฝังหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
ศพ
สีสันน่ารักแล้วเขาก็จะนิยมฝังศพของคนตระกูลเดียวกันติดๆกันแบบนี้เลยนะคะ
มาก
อันนี้เป็นโซนบ้านไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปอีกโซนแวะทักทายเจ้าหน้าที่กันก่อนนะคะ
หนึ่ง
เราก็เดินผ่านซุ้มประตูใหญ่ๆแบบนี้เข้ามาเลย ไม่แน่ใจมีใครเคยไปเมเตโอราที่กรีซลักษณะจะคล้ายๆกันนะคะ
ไหม
อันนี้เป็นแผนที่ โดยในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ
ที่
ตั้งแต่โบสถ์ มีหมู่บ้านคน มีโรงละคร อันนี้เราพามาดูตรงชั้นดาดฟ้าของบ้านคนนะคะ ที่โรมาเนียเนี่ยเขานิยม paint จานกับถักผ้าแบบนี้นะชอบเอามาตกแต่งบ้าน
ก็คะ
แล้วว่ามันสวยมากๆอ่ะ มันค่อนข้างวินเทจแล้วก็แบบไม่เหมือนใครดี อันนี้เอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว คนโรมาเนียเนี่ยเขานิยมซื้อดอกไม้กันมากนะทุกคนดูดิเขาแขวนกันเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเดินจากโบสถ์ขึ้นมาก็จะเป็นซุ้มอยู่ตรงรอบๆก็จะเป็นหุบเขาค่ะสวยมากๆ
กลาง
ใครสนใจเรียนคอร์สภาษาเยอรมันหรือว่าหนังสือสรุป grammar ก็ add ไลน์มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ